ยงกระดูกใส่กระดูกใส่ในกระติบถ้ามัวช้าไม่เร่งรีบเอ่ยเอ่ยหนักเอ่ยเขาว่าตาย
ร้อน ร้อน มันเผาเลยไม่วางแม้กระทั่งดอกไม้ไฟ ไปแล้ว รู้สึก เข็ดเข็ดหน่อย รู้สึกเข็ดเข็ดเหาะจากช่องเจ็ดกูจะไปช่องไหน
มานึกได้ไวปัญญาทูลองค์รามาจะจับมาให้ได้
สุครีบตาปิดหลับไปกับหลานรักสุครีบตาปิดหลับไปกับหลานรัก
เจ้านาควรพักกับองค์ทรงชัย
องคตได้ยินก็บอกกับพี่เอ๋ย องคตได้ยินก็บอกกับพี่พี่พักเถอะพี่น้องหนีไปหา
ไม่ เรื่องที่ผูกพี่ต้องแก้เอง
รู้เลยว่านอกจากจับแล้วเนี่ยยังได้ทำเมียอีก
เอาแบบจับได้ไหมไม่ต้องทำเมีย กูจะได้ลูกเขยเป็นลิงซะละมั้งเนี่ย
จำเป็นท่านพี่เพศพวกเราถึงอยากไปไง ว้าว
พระลักโกธามันมาลบเหลี่ยมพระลักโกธามันมาลบเหลี่ยมพระเดินเยี่ยมเฟียมไปจับเบญกา
เรื่องของลิงผูกลิงต้องแก้เอง คนกลับที่ประทับ
ว้า ตั้งแต่มายังไม่ได้เจอหญิงเลย เจอแต่ลิง อ๋อเลย
ทั้งกรุงรงกันและกองทัพทรงชัย
อยู่กันทางไหนรอใจตั้งตรึก
ทางไฟอยากซาผักซาหล่นล่าม
ทางฝ่ายพระรามดินน้ำและสะอึก
แฮะ อะไรอ่ะ
น้ำอะไรก็ไม่รู้มันลอยอยู่ตรงนี้หวานดีเจ้าคุณเฮีย
เอามาดิ
หมดแล้ว
มือลิง
น้ำฉันที่นี่ให้เก็บไว้แก้วอยู่ไหน นี่ เอามาเตรียมไว้ใหม่
ขอรับ เร็วๆ
ไม่ทันแล้วเอาถือ อ่ะเนี่ย
อะไร
ยา
ยาอะไร
มันเป็นยาถ่ายแก้พันละดึกขนาดไม่ถ่ายมา100 ปีนะยังออกเลย เอาไปให้ลิงกินนั่น
แฮะ อะไรอ่ะ
น้ำหวานไง
เอามาดิ
แฮะ แก้วอะไรอ่ะ
น้ำหวาน
เอามาดิ ใครใหญ่กว่ากัน
หากไม่อร่อยส่งคืนมาให้กระผม
อร่อยจนร้องแอะอร่อย
โอ้ยแต่หมอ
เอาอีกเอาอีก ทีนี้เอาหมดเลยนะ เอาวางไว้แล้วไปดู ดูเลยดูเลย อร่อยยังไม่น่าเชื่อ
ท่านพิเภกท่านรู้ไหมว่าสถิติพี่นุมีว่า ถ้าออกไปจับข้าศึกใน100ถ้าจับกลับมาก็แสดงว่าได้ตัว
และถ้านับเกินล่ะคด
ถ้านับเกิน100แต่ไม่เกิน300ทั้งจับได้แล้วก็ทำเมียได้ด้วย
โอ้ยแล้วนี่นับได้เท่าไหร่กันแล้ว
88
โอ้ยรีบกลับมาเถอะอย่ามัวแต่โอเอ
อย่าเพิ่งนับกันได้ไหมเอ่ย อย่าเพิ่งนับกันได้ไหมขออนุญาตไปละข้างในป่าลึก เฮ้ยไม่ไหวแล้ว
นึกร้อนใจเสียเต็มประดานึกร้อนใจเสียเต็มประดาแม่ผักกาข้าจะรู้สึก
รู้ไหมคะองค์พระยักษ์ใหญ่เลย รู้ไหมคะองค์พระยักษ์ใหญ่ขออนุญาตไปข้างในลึกๆทูลเสร็จไม่ช้าที่นางพีตรลีเข้าไปหลังตึก อ๋อ
96 97 98
พี่มารมาแล้ว
99ทำได้ดีกว่าเดิม
นับไม่ถึงร้อย จับอย่างเดียวแสงลูกว่าระวัดลูกข้าเนี่ยไม่ได้เสียตัว
เอะอะอะไรกันท่านพิเภก หนุมาน เรียบร้อยไหม
พะยะค่ะ ขออนุญาตแป๊บเดียว เข้ามาสิจ๊ะเบญกายเมียรัก
คราวนี้ภายใน100ทั้งจับทั้งทำเมีย
ทุท่านสิ
ทูจ้า ทูนะจ๊ะ ลูก ทุท่านตาสิ
โอ้ยได้ลูกกลับมาด้วย เย้
สถิติใหม่นับได้ 99 ทั้งจับทำเป็นเมียแล้วมีลูกด้วย
เย้
เบญกากลับมาแล้ว
โอ้โห สงสัยจะเหนื่อยให้ทวารบาลเข็นมาให้ด้วย
เอายักษ์ทุกตนตั้งแถวให้รถเปิดประทุนแล่นมาช้าๆวีรสตรีมาแล้วย่ำเพรี เอาหวย มายืนข้างกันนี่ ร้องเพลงชาติลงกาที่ข้าแต่งพร้อมกัน ข้าจะนำนะ นั่นดอกอะไร
มันสูงไปรู้ไหมเนี่ยก็ต่ำลงมาสิ
นั่นดอก
โอ้โหมันต่ำไปไหมเอาขึ้นสูงสูง
นั่นดอก
เอาอย่างนี้ไล่จากต่ำแล้วไปหาสูง
นั่นดอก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 
เอาเสียงเนี้ย
ขอบใจ นั่นดอกอะไรเสียบไว้ที่ในรูหู
นั่นดอกอะไรเสียบไว้อยู่ในรู ฉันอยากจะรู้ว่าดอกไม้นั้น ทั้งลูกทั้งหลานไปทำงานสำคัญ ไปเพื่อทศกัณฐ์ทำเช่นนั้นได้อยู่กับสีดาทำเช่นนั้นได้อยู่กับสีดา
ได้เรื่องใช่ไหมหลานรัก
ได้เพคะ
<laughs>
ได้อะไร
ได้ผัว
ฮะ
ทางพระรามจับได้ว่าเป็นสีดาปลอม หม่อมฉันเลยยอมพี่มารเขา
ได้ยังไงวะ
อ๋อ ก็ไม่ได้ยังไงหรอกเพคะ ก็ได้ผัวแล้วก็แถมลูกในท้องมาด้วย
โอ้ย
นั่นดอกอะไรเสียบไว้ในรู นั่นดอกอะไรเสียบไว้อยู่ในรู ฉันอยากจะรู้ว่าดอกไม้นั้น ทั้งลูกทั้งหลานไปทำงานสำคัญ ไปเพื่อทศกัณฐ์ทำอย่างนั้นยังไม่ได้สีดาทำอย่างนั้นยังไม่ได้สีดา
เล่นต่อไปอ่ะเห็นทีจะแย่ เดี๋ยวท่านคดก็ร้องเพลงเพี้ยนอีก
ทำยังไงดีอะ
โอ้โห คงจะคิดไม่เหมือนกันหรอก
งั้นลองดูไหม
จบโชว์
จบชอสาม
ขอบคุณน้องๆที่มาร่วมเล่นด้วยเนาะน้องๆที่ออกไปแล้วอุตส่าห์ให้เก็บมาร่วมเล่นด้วยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราให้น้องๆที่เหลือในโรงเรียนนะคะ
เดี๋ยวให้น้องๆทั้ง 9 คนนะคะ ยืนเรียงแถวเลยแล้วกันนะคะส่วนน้องๆที่เหลือก็ต้องขอขอบคุณมากที่มาช่วยเพื่อนๆกันนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยวทั้ง 9 คนยืนเรียงนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ commentator ของเรา เม้นก่อนเลย เริ่มที่อาจารย์เชนก่อนเลยใกล้ๆตัวอาจารย์ครับเป็นไงโขนสดวันนี้
ดีค่ะ
ขอบคุณคุณครูด้วยนะครับที่มาร้องวันนี้ร้องได้ไพเราะมาก นะครับ ระดับคุณครูมาช่วยเลยทีเดียวนะครับสีหนุ่มก็โอเคนะน้องหนึ่งวันนี้ถึงจะไม่ได้แสดงอะไรแต่ว่าผ้าโขนได้ผมว่าแน่นดีนะ และความจำเป็นเลิศเลยนะครับจำได้แม่นยำมากในฉากแรกนะครับทีมเวิร์คของยักษ์สอดคล้องได้ดีชัดเนี่ยก็แสดงดีนะแต่ว่าสำเนียงยังออกเป็นไอทีดอยู่นะฮะ ก็ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของตัวเองน้องตาลลำสวยดีครับร้องได้ไพเราะกิมมิคของในช่วงแรก อยู่ตรงวิ่งเข้าไปหลังต้นไม้แล้วออกมาเป็นอีกคนหนึ่งมียาดมแล้วต้องดม10หน้าเลยเพราะว่าทศกัณฐ์หน้าเยอะต้องเตรียมยาดมไว้เยอะๆนะครับแล้วกรอเทปเดินหน้าถอยหลังอะไรเนี่ยเป็นความสนุกสนานดีแล้วก็พวกพี่ comedy ที่ออกไปแล้วมาช่วยแสดงดูแล้วน่ารักแต่ฉากสองเนี่ยมันดูกร่อยๆดู ค่อนข้างซึมๆไปนิดหนึ่งนะครับไม่ค่อยเหมือนฉากแรกเท่าไหร่แล้วในฉากของทีมลิงก็ทีมเวิร์กดีมากทั้งทีมยักษ์กับทีมลิงเนี่ยทีมเวิร์กดีมากท่าเต้นพร้อมเพรียงดูแล้วน่ารัก พระรามพระลักษณ์เหมาะสมครับดูหน้าตาหล่อรูปร่างดี เพียงแต่ว่าถ้าฝึกเต้นให้มากกว่านี้นะหรือวางท่าให้มากกว่านี้จะยอดเยี่ยมมากเพราะตอนนี้ยังออกท่าเหมือนกับหุ่นชักของพม่าไปนิดหนึ่งนะฮะ แต่ว่าก็แหมเท่าที่เวลาเรามีจำกัดขนาดนี้เราฝึกได้ขนาดนี้ก็ต้องยอมรับฝีมือคนที่โดดเด่นมากวันนี้ก็คือหนุมานนะครับ ทั้งท่าร้องทั้งท่าเต้นทั้งวิธีการพูดและอารมณ์ที่ใส่ไปสอดคล้องเป็นอย่างยิ่งฉากสุดท้ายค่อนข้างงงๆนิดหนึ่งว่าต้องการอะไรกันนะครับไปไปมาท้องซะละนะฮะ แต่ภายในเวลาที่พวกเราฝึกมาแค่ 2-3 อาทิตย์ผมถือว่าเราเป็นฟองน้ำชั้นดีครับที่สามารถดูดซับความรู้ความสามารถทักษะจากครูบาอาจารย์ทุกคนได้เป็นอย่างดียิ่ง ถือได้ว่า ถ้าใช้เวลาเท่านี้และแสดงออกได้เท่านี้ผมถือว่าใช้ได้ครับ
ไปที่พี่ลงบ้างค่ะพี่ลงเป็นไงคะ
จ้ะ
คือ
นัดพักก็ได้ลูกพักก็ได้
ติ
ยังติดโขนอยู่
ดท่าโขนอยู่เลย
นี่โขนเรื่องนี้นี่นะเป็นดูแล้วเพลินมากดูแล้วสนุกดูแล้วบวกกับตลกบวกกับความเป็นจริงของโขนบวกกับการท่ารำที่ถูกต้องทุกๆคนเนี่ย วันนี้ทุกๆคนมีกำไรและกำไรที่ได้แสดงในตัวนั้นๆในเรื่องนี้แล้วก็ได้แต่งองค์ทรงเครื่องอย่างถูกต้องรำอย่างถูกวิธี นักแสดงตลกบางคนยังไม่เคยได้เล่นเต็มๆอย่างพวกเธอเลยเช่นพี่ไม่เคยเลยไม่เคยได้เล่นเลย